ไอ้หยังแยงหยังน่ะ
เดี๋ยวนี้จะไปไหนสู
จะไปกาด
ไปกาดกาดไหน
กาดหลวง
ไปกาดหลวง
อืม
ไปกาดหลวงแล้วมาแต่งตัวอย่างอย่างอี้นะ
เฮ้ยมันฮ้อนสูไปในเวียงซ้ำหายฮ้อนมันจะตาย
โอ้สูกูเตื้อยังบ่ฮ้อน กูเตื้อนี่ใส่สิ้นแท้แต่งตัวไปไหนได้บ่เคยสนใจว่านี่เป็นจะได้ผิดปกติเพราะใส่แว่นตาแต่งหน้าทาลิปพอใส่เสื้อนะอย่างวัยรุ่นใส่กระโปรงโหสู
โอ้ มาเดี๋ยวนี้มันย่อยไอ้หยังมาเดี๋ยวนี้กูเจอบหันสนใจเลย
ได้บ่ได้แต่งตัวเอี้ยเขาจะพอ
ก็พ่อจ้างเขาหยังเขาพ่อไปได้เจ้าไปได้รู้
บ่าได้พอบ่าได้
อะ ประเทศสูวะ แยงพ่อคนนั้นพ่อคนนี้หันสาวนมสวดน้อยนี่พ่อป้อมมีมารยาทสูยังพ่อเขาได้
เออคนอื่นน่ะข้าพอเขาได้เมียเขาข้าพอเขาได้ แต่เขามาพอเมียข้าเนี่ย
มันหยัง
บ่ได้
มันหยัง
กัดอก
อ้า ใจแคบ
ไปไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนบ่ไปเปลี่ยนหันให้เนอะไปไปเปลี่ยน
อืม โอ้ยก็จะไปกาดแล้ว
โอ้นุ่งสิ้นไป
มาแปลงหน้าแข้งนี่หน่อยสู
โอ้เดี๋ยวบ่ฮื้อสตางค์สักบาทเนอะ เนี่ยป่าจะจ่ายเนี่ยไป จะฮื้อสามปัน
ได้กะ
จะนุ่งสิ้นไปก็ใส่ชุดนี้ไป
มันหอนเนอะ
จะเอาก็สามปันนะเอาก็
โอ้ยรำคาญ
ไปไปเปลี่ยน
ใส่สั้นก็ไม่ได้ที่ตัวเองนี่เธอ
เออ
ไอ้เนาะ
ก้นสู่มนต์ตะลุ่มตะลุ่มจะอี้ไปฮื้อก็พอได้ไหน ไม่ใส่กระโปรง <laughs> เมียเฮานี่ก็หมออันละรู้
ฮ้อนไก่เงา ที่เมียคนอื่นนี่ใส่เสื้อใส่เดี่ยวใส่สั้นนี่เธอ หวนพอเปิ้นงามอย่างอันอย่างอีเฮาก็อุตส่าห์จะเอาใจมัน ใส่กระเตียวสาสั้น มาเขเฮามาเปลี่ยนพอเนี่ยโซ เจ๊อย่าแต่งอ่ะ
เออ เนี่ยถูกต้องตามแบบ
แล้วบ่อายเปิ้นกาพอเนี่ยแต่งตัวเข้าเวียงตึงเจอใส่ซีนอย่าพอเนี่ยฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ย
ข้าบ่อาย แต่งตัวงามอ่ะแต่งให้ข้าพอคนเดียวกับพอสู่ไปที่อื่นแต่งอย่างเอี้ย
หันแก่ตัว
ถึงสู่จะขี้จมนะ แต่มันก็มีหันอย่าง <laughs> อ๋ออ๋อ ตามสัญญาเนาะ
มา
สามปัน
อืม
อ่า นี่สามปันเอาไปเลยแต่งตัวอย่างเอี้ยไปไหนก็ไปไปด้วยไผ่เหรอ
กุ้ง
เออนะไปเถอะ
ที่อีบะคางกะ
ขางแต่งตัวเอี้ยไปเถอะเด้อ
ฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ยรำคาญตาสูนี่นะอุ้ย
อืมพอ คนกึ่งแหวะกึ่งไส้กึ่งขวาเอ้ยอีกอ่ะ อ๋อเฮาพอเมียปุ่นนี่เฮาม่วนกะ แต่ปุ่นพอเมียเฮาเนี่ย มันกัดอก ถึงขี้จม ถ้ามันได้ขึ้นทางบนก็ปะทะเฮ้ยแกว่งก้นนี่อ่านเผื่อเมืองบาดาลบนนะโอ้โห ที่รักจ๋ามาเบิดมาจะบอกหมอกมันใช่กำหมอ เอาชุดตะกี้ใส่เด้อ <laughs>